ท่านผู้ชมเห็นวิญญาณของผมเนี่ยลอยอยู่ข้างๆไหมฮะ เนี่ย นี่คือวิญญาณของผมเองลอยอยู่ข้างๆตัวของผม คือไม่รู้ว่าลอยอยู่ทำไมนะท่านผู้ชม ส่วนนี่ นี่คือเบนตัวใหม่ เบนที่โคตรสวยงามท่านผู้ชม เบนตัวนี้มีชื่อว่า Rod of the depths นะฮะ ซึ่งเรามาดูความสามารถของเบนตัวนี้กันบ้างดีกว่าท่านผู้ชม ความสามารถของเบนตัวนี้เนี่ย Lure Speed หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โชคเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Control เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งห้า Resilience เนี่ย แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตกปลาได้สูงสุดเนี่ย สามหมื่น กิโลท่านผู้ชม นะฮะ เรามาดูกันที่ความสามารถด้านล่างแล้วกันท่านผู้ชม ผมจะย่อสั้นๆแล้วกันนะ เขาบอกว่า มีโอกาสที่ราชาแห่งท้องทะเลเนี่ยจะมามอบของขวัญให้เรานั่นเอง คือความสามารถด้านล่างบอกไว้แค่นี้ <laughs> แค่นี้เลยจริงๆที่มันเป็นความสามารถของมันนะท่านผู้ชม คือจะมีราชาแห่งท้องทะเลเนี่ย คือมามอบของขวัญให้กับเรานะฮะ โอเค ประมาณนี้กับเบ็ดตัวนี้นะฮะ ส่วนเอาเบ็ดตัวนี้เนี่ยได้ที่ไหน ผมคาดว่า เบ็ดตัวนี้เนี่ยน่าจะเอาได้ที่น้ำวนนะท่านผู้ชม เออ แต่ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่ง นี่คือกุญแจ กุญแจที่จะพาเราไปสู่เบ็ดตัวนี้ <laughs> ผมคิดว่าน่าจะใช่นะฮะ ต้องบอกก่อนนะท่านผู้ชมว่าผมเนี่ยอยู่ในเซิร์ฟ test นะฮะ ซึ่งผมเนี่ยจะสามารถได้ test อะไรใหม่ๆก่อนใครที่ไม่ได้มา test นะท่านผู้ชม นี่คือกุญแจนะฮะ และยังมีเรือลำใหม่เพิ่มมาอีกสองลำท่านผู้ชม เรือเนี่ยมันจะมีเรือที่แบบว่าเหมือนจะสวยงามนะ นี่คือเรือคำสาปท่านผู้ชม Coral Cursor Boat นะฮะ ซึ่งนี่หนึ่งลำ ส่วนนี่อีกหนึ่งลำนะฮะ เป็น The Pearl ท่านผู้ชม คือเป็นเรือใหญ่เหมือนเรือฮาโลวีนเลยไม่ต่างกันเท่าไหร่ <laughs> คือไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ราคาเนี่ยตั้ง ห้าหมื่น นะฮะ คือแพงอยู่นะ โอเค เราไปดูกันที่ด้านล่างกันบ้างดีกว่า คือเป็นจุดใหม่ คือเป็น Vertigo นะท่านผู้ชม โอเค การที่เรานั้นจะไปหาเบ็ดตัวนี้ได้เนี่ย เรานั้นจะต้องไปหาจุดน้ำวนนะท่านผู้ชม ก็คือไปตามหาจุดน้ำวนเลยนะฮะ เดี๋ยวผมไปหาจุดน้ำวนก่อนนะ และตอนนี้ผมมาเจอน้ำวนแล้วนะท่านผู้ชม คือเมื่อเราเนี่ยเจอน้ำวนแล้วนะฮะ ให้เราเนี่ยลงไปด้านล่างได้เลย ซึ่งด้านล่างเนี่ยก็ อืม เป็นยังไงมาดูกัน <laughs> เป็นยังไงมาดูกัน เอ้ย ด้านล่างเปลี่ยนไปนะท่านผู้ชม คือเราไม่ได้เกิดแบบอีกจุดหนึ่งแล้ว ซึ่งตอนนี้เรามาเกิดจุดใหม่นั่นเอง นะฮะ มี มีจุด save ไหม อันนี้จุด save เนี่ยผมน่า น่า อ๋อ น่าจะอยู่ตรงนั้นปะ โอเค แล้วก็หม้อพ่อค้า คือมันเป็นเหมือนโลกวิญญาณเลยอะอันเนี้ย ใช่ไหม ตรงนี้มันไม่มีเบ็ด Nocturnal ขายเหมือนเดิมแล้วนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็มี อ่า หอยสังพาวาร์ปด้วย ขายตรงนี้ และคาดว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุด save นะท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ยังไม่มีให้เรานั้น save นะฮะ เอาเป็นว่าผมมาลองตกปลาดูดีกว่าว่าตรงนี้เนี่ยมันตกปลาเป็นยังไงท่านผู้ชม ผมอยากรู้เหมือนกันว่าปลาในนี้เนี่ยมันจะแปลกหรือเปล่าท่านผู้ชม อืม เอางี้ อุ๊ย ตัวนั้นตัวด้านล่าง ด้านล่างนั้นมันคือตัวอะไรอะ มันดูแปลกๆอยู่นะ <laughs> มันดูแปลกๆอยู่นะด้านล่าง อืม อุ๊ย ปลาอะไรวะ Ancient Else โอ้โหตัวใหญ่มาก โอ้ my god อันนี้คือปลาอะไรนี่ อันนี้คือปลาอะไร คือมึงไม่ใช่ปลาธรรมดา เราจะลองไปหาจุดประตูดูท่านผู้ชมเห็นเห็นใน teaser เนี่ยมันมีประตูใช่ไหม ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าประตูเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะซึ่งผมยังไม่รู้เลยนะว่าประตูเนี่ยมันอยู่ตรงไหนท่านผู้ชม คือไม่รู้ว่าอยู่ใต้น้ำหรือเปล่า หรืออยู่ด้านบน คือผมมีกุญแจแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่รู้นะครับว่าประตูเนี่ยมันอยู่ไหน ลองตามหาดูหรือว่าจะอยู่มุมนี้คาดว่าน่าจะใช่นะ เราลองเดินๆดูก่อน ถ้าเกิดว่าไม่เจอประตูเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปงมหาเอาในตอนเกมเปิดจริงนั่นเอง ตอนนี้เรามาลองลุยเซิร์ฟ test ไปก่อนท่านผู้ชม แล้วก็ได้ทดลองใช้เบ็ดใหม่ดูด้วย ผลเห็นแล้วว่าแม่งโกงอยู่นะเบ็ดใหม่ท่านผู้ชม คือมีโอกาสที่ราชาแห่งท้องทะเลเนี่ยจะมาให้ของขวัญด้วยนะ คืออันนี้น่าจะเป็นจุดจุดแอร์เปิดประตูหรือเปล่า อ่า นี่ไง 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 จุดเปิดประตูท่านผู้ชม คือเราเนี่ยก็ต้องเอา key กุญแจตัวนี้เนี่ยไปเปิดนะฮะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าไอ้ประตูนี้มันจะให้อะไรเรา <laughs> คืออันนี้มันเอ้ย มี มีให้กระโดดด้วยนะ เฮ้ย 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 คือหิน หินมันจะพังด้วยท่านผู้ชม อืม อืม เกือบ อืม อืม โอเค เรา อ๋อ ต้องระวังใช่ไหม คือถ้าตกไปนี่อาจจะม่องเท่งได้เลยป่ะ เออ ใช่ ตกไปนี่ม่องเท่งได้เลยนะ แล้วเราก็ใช้กุญแจเนี่ย เปิดประตูใช่ไหม เปิด คือเปิด เปิด กุญแจ หรือว่า <laughs> กุญแจนี่ยังไม่สามารถใช้ได้หรือเปล่า อืม เพราะว่าในนี้มันเป็นเซิร์ฟ test นะ อ่า โอเค เหมือนว่ากุญแจเนี่ยจะยังไม่สามารถใช้ได้นะท่านผู้ชม แต่ว่าประตูเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ นี่ก็คือผมอยู่หน้าประตูแล้วนะ ส่วนนี้กุญแจของเรา <laughs> แต่ว่าเปิดไม่ได้นะฮะ คือไม่รู้ว่ามีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าในการเปิดประตูนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมในสมุดเก็บปลาของเราเนี่ยมันมีปลาตัวนี้เข้ามาใหม่ ซึ่งนี่เป็นปลาอีเวนต์นะฮะ เป็นตัวใหม่ที่เข้ามา ซึ่งไม่แน่ใจว่า <laughs> มันเป็นตัวอะไร คือเราจะมาลองดูกันว่าเราจะตกได้หรือเปล่านะ แล้วก็มีปลาระดับ mythic เนี่ยเข้ามาถึงสามตัวเลยนะท่านผู้ชม เนี่ย แล้วก็มีอีเวนต์อีกหนึ่งตัว เรามาลองลองดูซิว่าเราเนี่ยจะตกได้หรือเปล่าท่านผู้ชม น่าจะต้องตกในนี้เท่านั้นนะ ถึงจะได้ปลาอีเวนต์นะฮะ คือมันน่า มันน่าจะไม่เหมือนเนสซี่นั่นเอง ไหนมาลองดูซิว่าเราเนี่ยจะได้ปลาอะไรดีๆกับเขาเปล่า อืม อืม คือจริงๆเบ็ดตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าเราสามารถใช้ตกไวได้ด้วยนะ คือมันไม่มีฟันท่านผู้ชม แต่ว่า อืม มันสามารถใช้ตกไวได้ เพราะว่าแถม <laughs> แถมไอ้นี่เนี่ย แถบดึงปลาของมันเนี่ยใหญ่มากท่านผู้ชม เอ้ยนี่เป็นปลาใหม่อีก อื้อหือ คือได้ดีมาก คือตอนนี้ผมใช้เหยื่อ Truffle Worm นะฮะ เพื่อที่จะให้ได้ปลาที่แบบว่าดีๆเลย อืม อันนี้ นี่เป็นปลาอะไร คาดว่าน่าจะเป็นปลาใหม่อีกไหม ไม่แน่ใจนะ แต่ผมรู้สึกว่าอยากลองได้ปลาอีเวนต์ดูสักครั้งหนึ่ง อันนี้เป็น โอ้ปลาใหม่เต็มเลยนะ จริงคือเราต้องมารอดูนะครับว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้างท่านผู้ชมแล้วเหมือนว่าผมเนี่ยจะได้ปลาระดับ mythic เป็นตัวแรกนะฮะซึ่งนี่จะเป็นตัวระดับ mythic เรามาดูกันสิว่ามันเป็นปลาแบบไหนเอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ Skill Fisher อ๋อมันเป็นอันนี้ title นะ Sea Sea Snake งูทะเลเดี๋ยวดูสิ Sea Snake อื้อหือเท่มากคือเป็นปลาในถ้ำที่โคตรเท่ <laughs> คือโคตรเท่คือแบบอืมเท่จัดคือไม่รู้จะบอกยังไงว่ามันเท่มากคือไม่แน่ใจนะว่าปลาอีเวนต์เนี่ยเราจะสามารถตกได้เวลาไหนท่านผู้ชมแต่คาดว่ามันน่าจะมาเป็นเวลาเหมือนเนสซี่นะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยมันมันน่าจะไม่มีให้เราตกนะท่านผู้ชมคือลองลองตกตกดูก่อนว่าเราเนี่ย <laughs> เผื่อฟลุกได้ขึ้นมาเพราะถ้าเกิดว่ามันมันมันตกในนี้ได้ทุกที่เนี่ยผมคาดว่าคนน่าจะอยู่กันแต่ในนี้นะหากันแต่ปลาอีเวนต์เอ้ยตัวอะไรวะปูเสฉวนเนาะปูยักษ์ใช่ไหมปูแห่งหนองน้ำใต้ทะเลลึกแน่เลยคาดว่าน่าจะใช่นะแต่ผมรู้สึกว่าเบ็ดตัวนี้มันมันดีมากมันโกงมากเอ้ยมันเป็นเอเลี่ยนท่านผู้ชมมันไม่ใช่ปู spider crab อืมมันเป็นแมงมุมปู <laughs> แมงมุมปูอืมคือนี้ขนาดใช้หนอน truffle worm นะไม่แน่ใจว่าหนอน truffle worm เนี่ยมันกินหรือเปล่านะปลาอีปลาอีเวนต์เนี่ยอ๋อนี่ไงนี่ไงคือไอ้ราชาแห่งท้องทะเลเนี่ยมันเอา sea snake มาให้เราท่านผู้ชมอ๋อคือมันมีโอกาสที่ไอ้ราชาเนี่ยมันจะเอาปลาระดับ mythic มาให้เราอีกหนึ่งตัวนั่นเองอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองไอ้วิญญาณของเราอะที่ตามติดเกาะข้างกายของเรา <laughs> มันเอาปลาตัวใหญ่มาให้เราอีกหนึ่งตัวนะเราลองไปดูเซิร์ฟจริงกันดีกว่าคือสองทุ่มนี้จะอัปเดตแล้วและเจอกันสองทุ่มฮะใน live stream สำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ